เมื่อวานมันเป็นวันในเชิงสัญลักษณ์นะ เมื่อ
ชัดเจนละ
วานมีความชัดเจนว่าเกิดปฏิบัติการยึดเงียบพลังประชารัฐ
แต่ชัดเจน
คนที่ยึดเงียบไม่ใช่ใครที่ไหนครับสองปอครับ
ค่ะ ปอที่หนึ่ง
ปอที่หนึ่งปอป๊อก
ค่ะ
ปอที่สองปอประยุทธ์
ค่ะ นายกและมทหนึ่ง
ยึดเงียบพลังประชารัฐปลดอาวุธสองชอ
ค่ะ
ทูลเกล้า กราบบังคมทูล
ค่ะ
ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการสองกระทรวงสองคน
สองกระทรวงพ้นจากตำแหน่ง
พ้นจากตำแหน่งหนึ่ง
1ร้อยเอกธรรมนัสพลเผ่านะคะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สอง
และอาจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานมีผลตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไป
เมื่อพูดถึงเรื่องยึดเงียบๆแสดงว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองปอยึดเงียบๆแสดงว่าปอที่สามไม่รู้ตัวใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น
ยึดเงียบๆแปลว่าสองชอที่ถูกปลดอาวุธพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีก็ไม่รู้ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจจะรู้ล่วงหน้าแค่แป๊บเดียว
โอเค
แป๊บเดียวใช้คำว่าแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมง
โปรดเกล้าให้สองรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ค่ะ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเวลานั้นน่าจะประมาณสัก4 โมงเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหรือบางคนบอกก่อน4 โมงเย็นเล็กน้อยแต่บวกลบอยู่ที่ตรงนั้นแหละ
อ่ะ4 โมงเย็นบวกลบนะ
โดยประมาณใช่บวกลบเล็กน้อย
อ่ะบ่าย 3ถึง4 โมงเย็นก็ได้อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นนั่นนะครับช่างมันเถอะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ประกาศในราชกิจจาสมัยนี้ เขาใช้วิธีโพสต์ โปรดเกล้าขึ้นเว็บไซต์ของราชกิจจา
ใช่ค่ะ
ซึ่งในทางกฎหมายก็มีค่าเทียบเท่ากับการประกาศในราชกิจจา
ผล ใช่ค่ะ
มีผลบังคับใช้ทันที มีผลทันทีในทางกฎหมายนะ
ถูกต้อง
เอาละครับ ทำไมจึง พาดหัวข่าวว่า2ปอยึดเงียบพลังประชารัฐปลดอาวุธ2ช
ค่ะ
ปอที่3และ2ชไม่รู้ตัว ย้อนกลับไปเมื่อวานวันที่
เมื่อวานวันที่9กันยายน2564ค่ะ
พฤหัสที่9นะ
พฤหัสที่9กันยายน2564วันนี้วันศุกร์ที่10กันยายนค่ะ
ไล่ปฏิทินการเมืองเมื่อวานสักนิดหนึ่ง
ค่ะตลอดทั้งวันอาจจะได้เห็นภาพอะไรที่มันชัดขึ้น
เริ่มจาก9 โมงเช้า
9นาฬิกา
9โมงเช้า
ค่ะ
นายกลุงตู่ เป็นประธานการประชุมผู้นำ6ประเทศกลุ่ม
ลุ่มแม่น้ำโขง
ลุ่มน้ำโขง
สุดยอดผู้นำลุ่มแม่น้ำโขง
เป็นการประชุมผ่านระบบ video conference
ใช่ค่ะ
เป็นการประชุมระดับสุดยอดผู้นำก็คือผู้นำประเทศ
ลุ่มแม่น้ำโขง
รวม6ประเทศในกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอเค หัวข้ออะไรบทสรุปเป็นอย่างไรดูเหมือนไม่มีใครสนใจ
ไม่มีคนอยากรู้
ไม่มีใครใส่ใจสาระไม่อยากรู้ด้วย
<laughs> ไม่อยากรู้ด้วยว่าเขาประชุมเนื้อหาสาระกับผู้นำแต่ละประเทศจะมีประเด็นอะไรที่เป็นบทสรุปสุดท้ายทุกคนบอกผ่านเลย
นายกลุงตู่นั่งปักหลักประชุมอยู่ที่ทำเนียบนี่แหละ9โมงเช้านะ9โมงเช้า
ใช่ค่ะ นั่นคือ9 โมงเช้าวันนี้
ถัดกลับมาตอน9โมงครึ่ง
ค่ะ
9โมงครึ่ง ลุงป้อม เข้าทำเนียบ
เหมือนกัน
เพราะมีนัดหมายจะประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงานที่เรียกว่าคณะกรรมการกพรปช
ค่ะ
ชื่อยาวๆขี้เกียจจะจำ
ใช่เป็นครั้งที่ 4/2564 นะคะประชุมที่ห้องประชุม 301 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
เวลา
เวลาเขาบอก 10 โมงเช้าเขากำหนดไว้ใช่ค่ะ
10 โมงเช้า 10 โมงเช้า10โมงเช้า แต่ก่อนประชุมก็คือ9โมงครึ่ง
ค่ะ
ลุงป้อม
เดินทางเข้าทำเนียบ
ก็ เดินทางเข้าทำเนียบแล้วก็เตรียมขึ้นตึกจะเข้าไปที่ห้องประชุมนะ
ค่ะ
นักข่าวก็ดักหน้าดักหลัง ดักหน้าดักหลัง
ค่ะ
ไปฟัง
ได้คำตอบอะไร
ลุงป้อมให้สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งไหมครับ สังเกตดูดีๆนะ ด้วยความเคารพสังเกตดีๆนะ อากัปกิริยาภาษากายทุกถ้อยคำทุกจังหวะก้าวทุกรอยหยักรอยยิ้มบนใบหน้าของลุงป้อม
ต้องถอดรหัสหมด
ได้บ่งบอกไหมครับว่า รู้ตัวหรือไม่
จะปลด
ได้เกิดอะไรขึ้น เชิญครับ
เชิญดูสังเกตดีๆเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านค่ะ
เรื่องรัฐธรรมนูญค่ะที่จะมีการ
แล้วแต่สมาชิกแล้วแต่สมาชิก
วาระสาม
คุยกันแล้วใช่ไหมคะท่าน
พรรค
แนว
แล้วแต่สมาชิกพรรค
ไปโหวตใช่ไหมคะ
แล้วแต่สมาชิกพรรคเขาเป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะแต่ยังต้องเป็นในทิศทางเดียวกัน เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องตอบแล้วตอบไปแค่นี้ไม่เข้าใจเหรอ
แล้วส่วนตัวท่านอยากให้มองอยากให้
ไม่ต้องส่วนตัวเดี๋ยวมันไม่ถามอีก
ท่านได้เป็นกังวลพรรคเล็กไหมคะเพราะว่าพรรคเล็กเองเขาก็ยังสงวนท่าทีอยู่
แล้วแต่
แล้วส่วนสวล่ะคะ
แล้วแต่โถ
ท่านค่ะแต่เขาไปเขียนโยงท่านกับว่าดีลกับเพื่อไทยจะผ่านอันนี้ค่ะท่าน
เดี๋ยวไม่ให้ไม่ตอบคำอื่นเนี่ยไม่ตอบคำอื่นนะ
ค่ะ
มีอะไรอีก
ท่านสวล่ะคะเป็นกังวลไหมคะ
มันมี
ท่านคะเรื่อง
ก็เป็นเรื่องสิทธิ์ของเขา
เรื่องที่ทำการพรรคนะคะท่านที่มัน
ไม่คิด
ไม่ย้ายที่เดิมใช่ไหม
ไม่คิดจะย้ายใช่ไหมคะท่าน
ยังไม่คิด
แต่ว่าอาจจะมี
ไม่ ก็บอกไปแล้วว่า
ไม่ย้าย
แปลว่า
ใจเย็นๆค่ะ
ถามเลยอ่ะ
ไม่คิดก็คือไม่ทางพลังประชารัฐพร้อมจะส่ง
พร้อมอยู่แล้ว
ส่งทั่วประเทศไหมคะอบต.ส่งทั่วประเทศไหมคะหรือว่าเป็นบางพื้นที่
เดี๋ยวดูก่อน
ขอบคุณค่ะ
ภาษากายของลุงป้อม บอกไหมครับ บอกว่า ลุงป้อมรู้ว่า เขาจะปลดสองรัฐมนตรีช่วย
ยังไม่มีแล้วไม่มีคำถามจากสื่อด้วยอันนี้ก่อนขึ้นนะก่อนขึ้นประชุมนะก่อน 10 โมงนะ
แต่ก็สังเกต ได้อย่างหนึ่งก็คือลุงป้อมจะเครียดนะ
เครียด ช่วงนี้คงเครียดเยอะ
แต่คราวนี้นั่นก็คือ 9:30 นจังหวะที่เดินขึ้นตึกจะเข้าห้องประชุม
ก่อนประชุม
คราวนี้ไปดูบรรยากาศภายในห้องประชุมคณะกรรมการกพรปชคณะกรรมการพัฒนาแรงงาน
กระทรวงแรงงานแหละ
ประธานในที่ประชุมก็คือลุงป้อม
ค่ะ
ผู้เข้าร่วมประชุม
2รัฐมนตรี
ชัดๆเลยก็คือ เสี่ยเฮงรัฐมนตรีว่าการแรงงาน
และรัฐมนตรีช่วยก็นั่งประชุมอยู่ด้วยนะคะอาจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ค่ะ
เอาละครับ ไปดูบรรยากาศในห้องประชุมสักนิดสิครับ ไปดูอากัปกิริยาภาษากายของท่านประธานในที่ประชุม
10 โมงนะ 10 โมง
เอาละครับเอาละครับ
อาจารย์แหม่มชี้แจงในที่ประชุมด้วยนะ
เมื่อสักครู่ได้เห็นอาจารย์แหม่มชี้แจง ในที่ประชุมของคณะกรรมการพัฒนาแรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในฐานะรัฐมนตรีช่วยไง
อากัปกิริยาภาษากายเนี่ย เหมือนยังไม่รู้ตัวว่าถูกปลด
ใช่ถอดรหัสได้เช่นนั้นค่ะคุณดนัย
เหมือนยังไม่รู้ตัวว่าถูกปลด
กำลังจะพ้นจากเก้าอี้ยังไม่รู้
ลุงป้อมผมว่าก็ยังไม่รู้ตัวว่าถูกปลดผมเชื่อว่า
ถ้ารู้ต้องกระซิบบอกไหม
ปลด ต้องเลื่อนการประชุม
ค่ะอ่ะนี่บรรยากาศในที่ประชุมนะคะท่านประธานที่ประชุมคือพลเอกประวิตร
อยากจะหัวเราะจริงๆอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับหลังการประชุมณขณะนั้นน่าจะสัก 11 โมงเศษ
ใช่ค่ะ 11 โมงเศษ 11 โมงครึ่งโดยประมาณ
11 โมงเศษๆนะฮะ 11 โมงครึ่งบวกลบก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เสร็จสิ้นการประชุม ลุงป้อมก็ออกจากตึกออกจาก
ขาลงละ
ขาลง
ขาลงละ
ขาลงอย่าใช้คำว่าขาลงกับลุง
ไม่หมายถึงว่าท่านลงจากตึกค่ะ
อย่าใช้คำว่าขาลงกับลุงป้อม
ใช่ค่ะเป็นช่วงที่ท่าน
เดี๋ยวจะเข้าใจผิด
กราบขออภัยค่ะเป็นช่วงที่ท่านลงจากห้องประชุมมาแล้ว
สถานการณ์การเมืองณขณะนี้เข็มตกเล่มเดียวมันยังสะท้านสะเทือนทั้งแผ่นดิน
ขออภัยค่ะใช้คำไม่ถูกต้องค่ะ เซนซิทีฟมากเข้าใจค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ขออภัยจริงๆค่ะ สั้นไปหน่อยพูดสั้นไปหน่อยขออภัยจริงๆนะคะเป็นช่วงที่
เดินลงจากตึก
ใช่เสร็จสิ้นการประชุม
จะกลับออกไป
ค่ะ
นักข่าวก็เอาไมค์จ่อปากอีก
แน่นอนค่ะ
ไปฟังครับ
ถามอะไรอย่างไรและได้รับคำตอบอะไรอย่างไรเชิญค่ะ
ผลประชุมยังไงบ้างคะท่านคะ
ท่านรองมีอะไรจะฝากไหมคะ
ท่านรองค่ะมีกระแสข่าวว่าให้ท่านไปนั่งมหาดไทยแล้วก็ให้ ปลัดฉิงไปนั่งรัฐมนตรีด้วยจริงไหมคะ มีการปลุกปั่นข่าวลักษณะแบบนี้อยากให้ท่านไปนั่งมหาดไทย
ใครอยากไปอ่ะ
ท่านไม่อยากไปแล้วยังยืนยันไหมคะบิ๊กป๊อกก็หรือคงจะนั่งมหาดไทยต่อไป
เขาไม่เขาบอกว่า นายกบอกไม่มีการปรับครม.คุณจะถามอะไรอีกอ่ะ
คือ3 ป.อยู่ที่เดิมอยู่กลมเกลียวเหมือนเดิม
ท่านรองคะไอ้เรื่องเงิน200 ล้านที่มีเรื่องมีราวกันในสภาในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้มีการตรวจสอบอะไรยังไงไหม
200 ล้าน
2 ล้านค่ะที่แจกสส
ไม่รู้เลยผมไม่รู้
ทางพรรคฝ่ายค้านเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเขาจะไปยื่นปปชค่ะตรงเนี้ย
ไม่รู้ ผม ไม่กังวลนะผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้ไม่มี ไม่มีผมบอกแล้วว่าไม่แจกเงิน
ท่านคะบอกว่าหลังโควิดนี่จะมีการนัดกินข้าวกับบรรดาสสอะไรอย่างนี้เหมือนกับที่เคยทำไหมคะ
ผมไม่หิวอะ
ไม่หิว
ลำบากใจไหมช่วงที่เกิดขึ้น
ไม่มีลำบากใจเลย ก็เป็นไปตามที่ผมบอกทุกอย่างใช่ป่ะ แล้วจะไปทำแบบถามทำไม
คือในพรรคมันเหมือนยังมีหลาย
ไม่มี อยู่กลุ่มผมนั่นแหละ
ดูแลได้
ก็ดูแลเห็นได้ยังอ่ะ
เห็นแต่ว่ามันยัง
แม้แต่เรื่องรัฐธรรมนูญก็จะต้องเป็นไปในทางเดียวกันไหมคะในส่วนของพรรคหรือว่าอิสระสส
แล้วแต่สมาชิก
แปลว่าสสในพรรคมีกลุ่มเดียวคือขึ้นตรงกับท่านใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ท่านรองก็ตอบทุกคำถามนะที่นักข่าวถาม
ชอบจังมุกไม่หิว
ไม่หิว
ชอบจังมุกไม่หิวเอาละครับสาระที่ได้นะ
ค่ะ
สาระที่ได้
คือ
เมื่อสักครู่นายกบอกว่าไม่มีการปรับครม.ยังจะถามอะไรอีก ไอ้เรื่องถามว่าลุงป้อม จะไปควบมท.1อีกหนึ่งตำแหน่งนั้นไม่ต้องถามเลยก็นายกบอกว่าจะยังไม่มีการปรับครม.
จบประเด็นนี้ไป
เอาเป็นว่าภาษากายของลุงป้อมคล้ายกับยังไม่รู้ตัวป่ะ
ก็ถอดรหัสเช่นนั้นได้เช่นกันค่ะขอย้ำ
โอเคจาก 11:30 นโดยประมาณนะ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาผมเข้าใจว่าออกจากทำเนียบลุงป้อมก็คงจะไปกินข้าวเที่ยงน่าจะที่บ้านป่ารอยต่อ
ค่ะ
ในเวลาต่อมา 13:20 น.
ค่ะ
ลุงตู่ก็เคลื่อนออกจากทำเนียบรัฐบาล
ใช่ค่ะ
แหล่งข่าวกล่าวว่า ถ้าผิดไปจากนี้หยิกปากแหล่งข่าว
ได้แหล่งข่าวคนไหนบอกด้วยจะได้หยิกถูกคน
13:20 น.เคลื่อนออกจากทำเนียบรัฐบาลมุ่งหน้าสู่บ้านป่ารอยต่อ
ค่ะ
คุณแหล่งข่าวคนเดิมแจกข่าวอย่างขมีขมัน
ว่าไปหาลือกัน
คุยกันเป็นชั่วโมง
ไปหาลือกันสองลุง
ไม่ใช่เรื่องการหารือ
เอาเหรอเรื่องคุยเรื่องอะไร
ไปบอกให้พี่ทราบว่า
อ๋อบอกให้พี่ทราบว่าปลดนะ
บัดนี้ ปลดอาวุธ2 ช.เรียบร้อยละ ทูลเกล้าและก็มีโปรดเกล้าลงมาละ เรื่อง ปลดสองรัฐมนตรีปลดธรรมนัสปลดนฤมล
ค่ะ
ไปเรียนเพื่อให้พี่ทราบ
บ่ายโมงยี่สิบ
ไม่ได้ไปหารือ
บ่ายโมงยี่สิบ
แต่แน่นอนที่สุดเรื่องร้อนขนาดนี้ และเพื่อไปบอกกล่าวกันหลังจากที่ทำไปแล้ว
ค่ะ
มันก็คงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการที่จะล้างใจ
อธิบายรายละเอียดคุยกันใช่
จะล้างใจอะไรกันอย่างไรก็ไม่ทราบนะไม่ทราบนะ โอเคถามว่าเข้าใจท่านนายกไหมผมก็เข้าใจนะ
ค่ะ
ใครเป็นท่านนายกเนี่ย มันก็โอกาสที่จะถึงวันนี้ ก็เข้าใจนะ
หลายคนก็มองว่าเป็นความเด็ดขาดของท่านนายกที่กล้าตัดสินใจแบบนี้ด้วยซ้ำ
มันมีเบื้องหลัง
มันมีเบื้องหลัง
คนที่เด็ดขาดเนี่ย
คือใคร
คนที่เด็ดขาดจริงๆนะ
ใครคะ
คือลุงป๊อก
อ๋อชัดเจนไง
พลเอกอนุพงษ์เนี่ยเป็นคนที่เด็ดที่สุดเลย
เด็ดขาดและชัดเจนที่สุดใช่ไหม
เด็ดที่สุดเลยโอเคเอานะครับ 13:20 น.ออกจากทำเนียบไปที่บ้านป่ารอยต่อไปแจ้งเพื่อทราบ
แจ้งเพื่อทราบ
จากนั้นก็เคลื่อนออกจากบ้านป่ารอยต่อไปตรวจเยี่ยม โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิดสีแดง
ใช่
ที่ปิยเวช
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
บ่าย 3:20 ก็เดินทางไปถึงที่นั่นเพราะเป็นภารกิจท่านนายก
บ่าย 3:20 ก็ไปถึงที่ปิยเวช
ใช่เพราะเป็นภารกิจที่ท่านนายกมีอยู่เดิมอยู่แล้วนะอันนี้แต่บ่ายโมง 20เนี่ยเป็นภารกิจนอกไงที่มาที่บ้านป่ารอยต่อ
ว่าก็ที่จริงนะ จากบ้านป่ารอยต่อวิภาวดีถ้าจะไปที่ปิยเวชพระราม 9มีรถตำรวจนำนะ ผมว่า15 นาทีก็ถึง
น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ
15 นาทีนะแหม15 นาที
ค่ะ
15 นาที
15 นาทีก็15 นาทีค่ะตามคุณดนัยค่ะ
โอเคเอางี้นะ 15:20 น.ออกจากบ้านป่ารอยต่อท่านนายกไปถึงปิยเวช
ค่ะ
ขยับมาเล็กน้อย 15:30 น.คือบ่าย 3 โมงครึ่ง
ค่ะ
ตัดภาพกลับไปที่รัฐสภา ตะลึงตึงๆทั้งแวดวงการเมืองเลย
เพราะร้อยเอกธรรมนัสมีการแถลงข่าวที่นั่น
ไปยึดโพเดียมที่นั่นแล้วก็เปิดการแถลงข่าว
ใช่ประกาศ
มีอยู่3คลิปไล่ทีละคลิป
ไปดูประกาศอะไร
ต้องฟังทุกคำนะว่าผู้กองธรรมนัส เปิดความรู้สึกลึกสุดใจลึกจริงๆ
ใช่แต่ละคำถอดรหัสได้ยังไง
ทุกคำมีความหมาย
ใช่แล้วมีนัยยะต้องแบบบางคนบอกต้องเก็บเอาไว้เลยนะคะมันยังใช้ต่อได้แน่นอนไปดูทีละคลิปก่อนใช่ไหมคะ
อ่ะคลิปที่1
เชิญค่ะ
เพราะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ครับผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้วนะครับ จนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเวลาผมจริงๆแล้วผมลงนามไว้แต่เมื่อวาน นะครับ แล้วตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เนื่องจากว่า ฝ่ายเลขาของผมเข้าใจผิดว่าจะให้ยื่นวันนี้ นะครับก็เลยให้ยื่นไปนะครับ อันสรุปแล้ว นะครับ ผมขออนุญาตแจ้ง พี่น้องประชาชน นะครับ ทุกๆจังหวัด นะครับ ว่าวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมจะเลือกทางเดิน ผมจะเลือกเส้นทางทางการเมืองใหม่ โดยยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมจะไปต่อสู้เวทีการเมือง อย่างเต็มที่ นะครับ ดังนั้น ผมกราบขอโทษพี่น้องประชาชน นะครับ ที่วันนี้ผมไม่สามารถ ที่จะทำในสิ่งที่ผมรับปากพวกท่านได้หลายๆท่านนะครับหลายๆจังหวัด ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า ผม จะกลับไปตั้งต้นที่จังหวัดพะเยาใหม่ นะครับทำงานเพื่อพี่น้อง ชาวจังหวัดพะเยาที่ให้ความไว้วางใจผมและจังหวัดอื่นๆ นะครับหากผม กลับมามี นะครับอำนาจอีกครั้งหนึ่ง มีวาสนาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่อำนาจอีกครั้งหนึ่ง นะครับตั้งมั่นว่าจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
เอาละครับ
นั่นคือช็อตหนึ่งช็อตหนึ่งเท่านั้น
เอาละครับ มี3วาทกรรม
ค่ะ
วาทกรรมที่1ผู้กองธรรมนัส ประกาศว่าผมจะเลือกเส้นทางทางการเมืองใหม่
ใช่
วาทกรรมที่2ผมจะกลับไปตั้งต้นที่จังหวัดพะเยาถิ่นของผม
ค่ะพะเยา
วาทกรรมที่3ว่ากันด้วยเรื่อง วาสนาไม่ใช่เรื่องของอำนาจนะแต่เป็นเรื่องของ
วาสนาไม่ใช่อำนาจนะวาสนา
วาสนา
ถ้ามีวาสนา
ไปคลิปที่2ฮะ
เชิญค่ะ
ถามจริงๆพี่นัทอึดอัดเรื่องของกรณีที่ท่านนายกอาจจะไม่ได้พูดคุยกับเราหลังจากที่แบบว่าจบศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเรื่อง ของบ้านเมืองครับผมไม่ชอบที่บรรยากาศที่มันเกิดความแตกแยก
แตกแยกในที่นี้หมายถึงว่า
สังคมแตกแยกเหรอ
แต่ว่าภายในคณะมนตรีนี่ไม่ได้แตกแยกกันหรอหรือว่าแตกแยกด้วย
ร้ายยิ่งกว่า ผมว่า ไม่พูดดีกว่าฮะเพราะเราออกมาแล้วเราวิพากษ์วิจารณ์เขา
แต่ถึงขั้นที่ทำให้พี่นัทอยู่ในคณะรัฐมนตรีไม่ได้หนูว่ามันอาจจะต้องมีสถานเหตุการณ์อะไรที่มัน
อันนี้ไม่สามารถเดาได้แต่ว่าตัวผมเองก็จะยึดเรื่องบ้านเมืองเป็นหลักผมไม่ได้ยึดเรื่องผลประโยชน์ของใครเป็นหลัก
จุดสำคัญเลยที่ตัดสินใจแน่ๆนี่คือเหตุการณ์ไหนอะคะพี่
คือผมมองไม่เห็นอนาคตของบ้านของเมืองนะที่ผมเอาตรงๆนะครับผมจะเป็นต้อง
ภายใต้แกนนำของพลเอกประยุทธ์อย่างนี้
ไม่ใช่ครับมันสังคมมันแตกแยกรุนแรงเรื่องเวลานี้มันกลับไปอยู่บรรยากาศเดิม มันไม่ค่อยสบายใจครับ
การที่พี่นัทตัดสินใจลาออกวันนี้อาจจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองมากขึ้นไหมคะพี่
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ใช่มาจากเราอะ เราไม่ทำอะไรให้ชาติบ้านเมืองเสียหาย
อย่าง โดยเฉพาะการ
เอาละครับ มาไล่เรียงวาทกรรมเมื่อสักครู่ของผู้กองธรรมนัสนะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะรอบนี้
วาทกรรมที่1บรรยากาศในครม.มันร้ายซิยิ่งกว่าบรรยากาศบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยความแตกแยก
แต่ผมไม่พูดดีกว่า
แต่ผมไม่พูดดีกว่า
ผมไม่พูดดีกว่า
คำถามก็คือบรรยากาศในครม.ที่บอกว่ามันร้ายซะยิ่งกว่าบรรยากาศในบ้านเมืองที่มีความแตกแยก
คืออะไร
มันร้ายตรงไหนมันร้ายอย่างไร
มันคืออะไรมันคืออะไรตรงไหน
ทำให้ผม ย้อนนึกไปถึงภาพเป็นข่าวเมื่อวานจำได้ไหม
ค่ะตรงไหนคะอีกทีหนึ่งอธิบาย
2 วันก่อน
2 วันก่อน
2 วันก่อน
ภาพอะไรคะ
เราเอาภาพบรรยากาศในครม.ขึ้นจอ2ภาพ
ค่ะ
เอากันตรงนะ
ที่เป็นครั้งแรกที่เขามาชุมแล้วเห็นหน้าเห็นตาใช่ไหม
เอากันตรงๆนะใช่เอากันตรงๆนะ
ค่ะมีอะไรคะ
บิ๊กป๊อกไม่รับไหว้ ไม่มองหน้าไม่คุยด้วย กับผู้กองธรรมนัส
ใช่ค่ะสื่อรายงานเช่นนั้นและภาพปรากฏ
ว่ากันว่า วันประชุมครม.เมื่อ2 วันก่อน
ค่ะ
นายกลุงตู่ก็ไม่มองหน้าไม่คุยด้วย
ใช่ มองแต่รับไหว้แค่รัฐมนตรีสาธิต ปิตุเตชะ
ก็เดินผ่านนะ ตรงนั้นผู้กองธรรมนัสตรงนั้นรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะ รับไหว้คุยด้วยก็เฉพาะรัฐมนตรีสาธิต
แล้วก็ผ่านไปเลย
ผู้กองธรรมนัสเหมือนอากาศธาตุ
ทำหน้าเจือน
ยิ่งอาจารย์แหม่มยิ่งนรมนภิญโญสินวัฒน์
ไม่ต้องพูดถึง
ยิ่งหนัก
ไม่ต้องพูดถึง
สองลุงลุงป๊อกลุงตู่ มองเหมือนเห็นอากาศธาตุเลย
ก็เหมือนไม่มีอะไรเลยอะ
มองเหมือนไม่เห็นตัวตนคนที่ชื่อนฤมล
มองผ่าน
โอเคประมาณนั้นนะครับ แต่เชื่อว่ามันต้องมากไปกว่านั้นเพราะไม่เช่นนั้นนะวาทกรรมที่ว่ากันด้วยเรื่องบรรยากาศในครม.
ร้ายยิ่งกว่า
ร้ายซะยิ่งกว่าบรรยากาศในบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยความแตกแยกคงไม่หลุดวาทกรรมนั้นออกมา อีกหนึ่งวาทกรรมที่ถือว่าแรงกระแทกกันแรงนะ เปิดหน้าชกเลยนะผมมองไม่เห็นอนาคต อนาคตอะไร
นี่ทิ้งระเบิด2ลูกเลยนะเนี่ย
เอ๊ะนี่เราไล่ไปกี่คลิปเลยเนี่ย
2แล้วค่ะคลิปที่ 2
ไปคลิปที่3ไปคลิปที่3
เชิญค่ะ
ที่บอกตัดสินใจอาจจะไปอยู่บ้านอื่นนี่มีพรรคเพื่อไทยอยู่ในช้อยที่วางไว้ด้วยไหม
ว่ามีพรรคมาจีบผมเยอะแยะครับ
มันอาจจะไปเข้ากระแสที่พี่นัทบอกว่าเคยมีการดีลกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจ
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ครับไม่เกี่ยวอาจจะเป็นพรรคพะเยาก็ได้ใครจะไปรู้
พรรคใหม่
อาจจะเป็นพลังพะเยาก็ได้
มีกระแสข่าวว่าพี่นัทเคยอยากจะทำการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือค่ะอันนี้สอดคล้องกันไหมคะ
อาจจะเป็นอีสานล้านนาก็ได้ไม่แน่ โอเคนะพี่นางนะ
แนวโน้มเรื่องของความชัดเจนเรื่องทำพรรคที่จะใช้เวลานานไหมคะพี่
แล้วผมเตรียมไว้หมดแล้วครับ
เร็วๆนี้เราจะได้เห็นโฉมหน้าของพรรคที่พี่เขาจะลังดูใช่ไหม
ไม่แน่ฮะ
อย่างน้อยเบื้องต้นน่าจะสักกี่คนนะที่ไปร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพรรคใหม่ทำใหม่ค่ะ
โอเคนะ ก็แล้วแต่ผมยังไม่ได้คุยพี่น้องผมนะได้ตัดสินใจผมยังไม่ได้คุยใครนะ
แบบนี้พรรคพลังประชารัฐจะไม่แตกเลยเหรอคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วเสียงที่สนับสนุนท่านร้อยเอกธรรมนัสก็ค่อนข้างเยอะ
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่แน่นี่หมายถึงอะไรคะ
ก็ คือใจผมมันไปแล้วฮะ ผมพูดแล้วผมนักเลงพอ ทำอะไรเรารับผิดชอบ อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ถ้าใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอา ใครมาบังคับผมก็ไม่ได้
เอาละครับ วาทกรรมที่น่าขีดเส้นใต้ก็คือผมเตรียมไว้หมดแล้วเตรียมอะไรครับ
หมายถึงพรรคแนวโน้มเรื่องทำพรรคใช้เวลานานไหมเขาบอกว่าผมเตรียมไว้หมดแล้วแสดงว่าใช้เวลาไม่นานหรอกเพราะเตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมพร้อม
เตรียมไว้หมดแล้ว
ใช่เตรียมไว้หมดแล้วแสดงว่าวางไว้หมดแล้วล่ะพูดง่ายๆ
ถามต่อว่าหลังจากนี้พลังประชารัฐจะแตกไหม มีคำว่าไม่แน่ใช่ไหม
ไม่แน่
มีคำว่าไม่แน่ใช่ไหม
มีคำว่าไม่แน่
นั่นก็คือ 15:30 น.
เมื่อวานนี้
หลังจากนั้นกลมๆสักครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นนะ
ค่ะ
หลังจากนั้น ในราชกิจจาในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ได้โพสต์โปรดเกล้าให้สองรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง
ใช่ค่ะเป็นประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
สังเกตไหมครับย่อหน้าที่2นะครับบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการ
ค่ะ อาศัยอำนาจตามมาตรา171 เลย
ถ้าใช้ถ้อยคำอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ลาออก
ไม่ใช่ลาออกป
แต่ถูกปลดออก
ลดค่ะปลดค่ะใช้คำว่าปลดเพราะอาศัยอำนาจตามมาตรา171ปลดออก
แล้วทำไมผู้กองธรรมนัสจึง
ไปบอก
ยึดโพเดียมแถลงว่า
ลาออก
ผมลาออกและโชว์ใบลาออก ยืนยันว่าเป็นใบลาออกที่เขียนเมื่อวันที่ 8แต่โปรดเกล้าเนี่ยวันที่9
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องเถียงกันประเด็นนี้แต่ยังไงก็ออก
ไม่เป็นไร หลังจากนั้นกลมๆก็คือสัก 16:20 น.กลมๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นนี่ไล่เรียงตารางหรือปฏิทินการเมืองไปเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะดูเวลาเลยอ่ะ
16:20 น.ขณะนั้นลุงตู่ยังอยู่ที่ปิยเวช
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์เรื่องโรงพยาบาลสนามเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
นักข่าวก็ใช้จังหวะนั้นยิงคำถามทางการเมืองเลย เชิญฮะ
ไปฟังเลยค่ะ
เออ เอาละผมคิดว่าคนสนใจผมเรื่องอื่นมากกว่าไหมตอนนี้
ท่านนายกคะขออนุญาตถามสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ
เพิ่มผมไม่ได้ข่าวเมื่อกี้มีรัฐมนตรีลาออกนะ ก็ท่านเคยพูดของท่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านไม่เป็นรัฐมนตรีก็ได้ท่านก็จะไปเป็นสส ก็สามารถช่วยประชาชนได้นะครับ ก็ช่วยงานกันมาโดยตลอดนะ ก็เดี๋ยวก็คงเป็นเรื่องของพรรคของอะไรไปหารือกันว่าจะทำยังไงนะครับแต่ยืนยันว่างานทุกงานไม่มีหยุดยั้งนะครับเพราะมีคนทำงานให้อยู่แล้วนะ
ท่านคะที่ท่านเคยบอกว่าจะไม่ปรับคณะรัฐมนตรีวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีการปรับเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูฟังข่าวอีกข่าวแล้วกันนะ
ปรับปล่อยหรือปรับเฉพาะตำแหน่งที่ถูกปรับออก2ตำแหน่งคะ
ผมยังไม่ได้ปรับใครตอนนี้นะยังไม่ปรับใครถ้าจะลาออกมันว่างใช่ไหม ผมยังไม่ปรับคนเข้า ฮะ ก็เขาลาออกอ่ะ
ก่อนหน้านี้เขาได้มาปรึกษาท่านไหมครับก่อนที่จะลาออก
เอาละเขาไงเขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะมันจะมายังไงจะไปยังไงผมไม่ตอบแล้วนะ
แต่ในราชกิจจาระบุว่าท่านได้กราบบังคมทูลว่าให้สมควรให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง
อ่ะ
อันนี้นี่
ก็ของผมทำของผมไง
คือเขามาลาออกกับท่านนายกก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ท่านนายกทราบมาก่อนใช่ไหมคะ
ผมไม่แจ้งใครที่เนี่ยเพราะมันอยู่ที่ผม เหตุก็เหตุผมผมก็เหตุผลผมดิ ไม่ผมไม่อะไรเป็นเรื่องของผม
การทำงานที่ผ่านมาในฐานะรัฐมนตรีเป็นไงบ้างครับ
ก็ประชาชนก็ดูเอาแล้วกัน
มันเป็นผลพวงจากการอภิปรายหรือเปล่าคะที่มีการ โค่นล้มนายกในสภาอะไรอย่างนี้
ก็ทั้งหมดก็มาข่าวมาจากเธอทั้งนั้นแหละ โอเคนะขอบพระคุณนะคะ
ด้วยความเคารพฮะ ด้วยความเคารพนายกพยายามจะตัดบทพยายามที่จะหนีนักข่าวนักข่าวไม่ยอม
ค่ะ ถามซักถามซักทุกอย่าง
ล้อมหน้าล้อมหลังจนกระทั่งท่านนายกต้องย้อนกลับมาปักหลักให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งเชิญนะ
เรื่องปลด ใช่ค่ะเชิญค่ะ
อะไรนะ แล้วบาบอกแล้วเป็นไงอ่ะ แหม
ท่านนายกคะอย่างนี้จะทำให้แนวทาง
เอาออกหมดเลยไหม
ของสามปจากนี้จะเปลี่ยนแปลงไหมคะแนวทางทางการเมืองของสามปจะเปลี่ยนไปไหมคะพอร้อยเอกธรรมนัสเปลี่ยนเป็นทายาทสามปในทางการเมือง
แล้วไง
ก็ทำให้เกมทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไหมคะในส่วนของท่านและสามป
มันมีเกมอะไรนักหนาล่ะ
อย่างนี้จะเป็นการผลักมิตรไปเป็นศัตรูไหมคะเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเขาก็ตรงไปจากพรรคเพื่อไทย
บางครั้งนะบางครั้งนะด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งนะบางครั้งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบางครั้ง ในการติดตามคลิปข่าวที่ปล่อยยาวๆอย่างเนี้ย มันก็มีความหรรษา หรรษาแบบโหดๆสาระมันโหดมันหนัก
ค่ะ
แต่ว่า ท่วงท่าลีลามันก็มีความหรรษาแฝงอยู่ในตัวมันนะ
ใช่ถามตอบต่างๆมันบอกอะไรบางอย่าง
มันเหมือนละครมันเหมือนละครข่าว <laughs> สนุกดีสนุกดี
ค่ะ
แต่เป็นความสนุกที่มันโหดๆสักนิดหนึ่ง
อาจจะโหด